แฟนๆลุยสาน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วนะครับกับครูกอบในช่องลุยสาน Channel นะครับมื้อนี้ เป็นที่ปิติดีใจนะครับ ซึ่งมาเจอกับท่านผอ.เขตนะครับ ท่านผอ.เขตท่านผอ.พิเชษ
พิเชษฐ์นนทละ
ครับพิเชษนนพละนะครับ แล้วก็โรงเรียนอะไรครับผม
บ้านเขาสองกล้อง
บ้านเขาสองกล้องครับมื้อนี้มาสำรวจพื้นที่นะครับ ในการลงเชื้อเห็ดเป็นแปลงสาธิตและเป็นแปลงตัวอย่างนะครับ ท่านผอ.ไปไหนโน่นนี่ท่านผอ.โรงเรียน
นี่ มีทางที่เขา
เอามาแสดงตัวเป็นเจ้าของพื้นที่ มาแสดงตัว
ครับนี่ต้องขอสวัสดีท่านเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ
อ่า
จะเป็นแปลงสาธิตนะครับจะเป็นแปลงสาธิต แล้วก็ของจังหวัด นครนายก นะฮะ
1 ใน 3แปลงสาธิตมีสาม
1 ใน 3แปลงสาธิตนะครับ ทีนี้ จากการสำรวจพื้นที่เป็นบางส่วนเนี่ยจะเห็นว่าจะมีราขาวขึ้นเต็มนะครับ นั่นก็คือเป็นแบคทีเรียหนาดิน นะครับ ซึ่งไงเห็ดพวกนี้นี่มันบ่เจริญเติบโตนะครับ เนื่องจากมันทับถมกันหลาย ใบไม้มันทับถมกันหลายเราเฮ็ดให้เชื้อพวกนี้มันอ่อนแอ มันจะบ่ขึ้น ดังนั้นเราต้องฟื้นฟูหน้าดินก่อน โดยการเปิดหน้าดินออก แล้วก็ตากแดดไว้นะครับ เปิดโล่งสิแสง UV เดี๋ยวจะฆ่าแบคทีเรียเอง นะครับ จากการวัดค่าเมื่อกี้ได้เกือบ8นะครับ แสดงว่า เชื้อรานี่มันจะบ่เดิน
ค่าที่มันดีคือค่าเท่าไหร่
นะครับ ค่า 6.5 ถึง 7 ครับ 6.5 ถึง 7 นี่จะเดินดี ครับ อันนี้ใช้ตัววัดนะครับ เมื่อกี้ค่าความชื้นก็อยู่ประมาณ 3 ก็แสดงว่าความชื้นสูง ครับ ค่าดีเนี่ยจะอยู่ที่ 1 หรือ 2 ครับ
ก็แสดงว่า1 กับ 6 1 กับ
ครับ
5
เกือบจะแล้งเลย เกือบจะแห้งครับ มันจะเดินครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเห็นมันชื้นๆเนี่ย เห็ดจะไม่ขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่มันแห้งนี่เห็ดมันจะขึ้น
เราก็เห็นว่าชื้นๆเห็ดน่าจะดี
ครับ ไม่ดีครับ
ความเข้าใจของเรา
ไม่เดินนะครับ ไม่เดินนะครับ อันนี้ก็ เป็นที่น่าภูมิใจนะครับ ที่ได้มานะครับ ครูกอบเดมา
ลอง คุณก๊อฟลองหาพื้นที่ว่ามีพื้นที่อื่นในบริเวณแถวนี้พอที่จะเป็นไปได้หรือว่าคิดว่ามันเป็นเชื้อยาวเลยไหมอย่างเช่นกอไผ่ทางโน้นได้ไหม
ครับ ครับ
นั่นๆประมาณนั้นได้ไหมลองดูไหม
ได้เดี๋
ลองตามไปดูไหม
ยวผมจะให้ดูพื้นที่ก่อนนะครับ
โอเค
ดูพื้นที่ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวมาตามเดี๋ยวเลยนะครับ
อันนี้ก็ไผ่นก
นี่ครับ อันนี้มันจะเป็นเชื้อรานี่แหละครับ
มารู้เนี่ยเห็นอะไรเห็นมันเห็นพื้นที่เลย
ที่จะเป็นเชื้อรานะครับ
เอาลงมาเพราะว่าโรงเรียนเขาก็ปลูกเยอะเลย
พวกนี้นะครับ มันจะบ่เหมาะนะครับ เขาต้องเฮ็ดทำความสะอาดหน้าดินออกก่อนนะครับ ทำความสะอาดหน้าดินมาก่อนนะครับ นะครับ การลงเชื้อถ้าเราเอาเชื้อราลงไปแล้วมันก็เปอร์เซ็นต์ขึ้นหน่อย นะครับหรืออาจจะว่าขึ้นเลย นะครับ ขอเครื่องมือวัดหน่อยจะจิ้มให้ดูหน่อย นะครับ อันนี้ก็วัดแบบคร่าวๆนะครับตัวนี้เป็นวัดค่า pH และค่าความชื้นนะครับ เห็นไหมครับเกือบ8แล้วครับ ตรงนี้เป็นค่า pH นะครับ ตัวนี้นะครับ นี้เรามาดูความชื้น ความชื้น3เลยครับ ครับ ความชื้น3เลย นะครับ แสดงว่า พื้นที่ต้องปรับปรุงหน่อยครับผม นั้นก็ เดี๋ยวจะขอสรุปหน่อยนะครับว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราต้อง ปรับปรุงพื้นที่ก่อน
อืม
โดยการใช้ขี้วัว นะครับหรือปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายนะครับ
อืม
เอามาโรยให้มันเพิ่มไนโตรเจนให้หน้าดินก่อน
อืม
นะครับหรือใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ครับ ขี้ไก่ไม่ได้ครับขี้ไก่ไม่ได้พวกนี้มันสร้างไนโตรเจนไม่ค่อยดีครับขี้ไก่ขี้เป็ด ขี้หมูพวกนี้ไม่ได้ ครับผม
ค่ะ
ครับใช้ขี้วัวกับขี้ควาย ครับผมหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราผลิตเองได้
ฝนตก
ครับ
อ่าพอ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สั้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมีการลงเชื้อลงเห็ดยังไงเดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องติดตามมึงอีกที่หนึ่งนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ครูกอบกับท่านผอ.นะครับผอ.เขตพื้นที่แล้วก็ท่านผอ.
พอ อ่ะ พอ
โรงเรียนแล้วก็
อ่ะ
คุณครูนะครับที่มาให้กำลังใจครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ